สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับผมช่องภูผาพาลุยสวนนะครับผม ตอนนี้อยู่ร้านข้าวปุ้นนะครับ ร้านข้าวปุ้นแม่พัดนะครับ ร้านข้าวปุ้นซาวแม่พัดนะครับ นี่ครับ บีบแล้วนะครับผม นี่ครับ เป็นเส้นดีนะครับ เส้นข้าวปุ้นซาวนะครับ ร้านแม่พัด ที่อยู่ตั้งอยู่บ้านนาโพนะครับผม บ้านนาโพ ตำบลนาโพ อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ นี่ครับ แม่เรากำลังซาวน้ำนะครับ <laughs> นี่ครับ เป็นเส้นดีนะครับนี่ ร้านแม่พุด โอ้ ร้านแม่พัดข้าวปุ้นซาวนะครับ <laughs> ก็มีผักนะครับ มีกะหล่ำครับ ถั่วงอก ผักขาหรือชะอมนะครับ ผักพายนะครับ ผักพายใหญ่ครับนี่ <laughs> มีถั่วฝักยาวนะครับ มีผักบุ้งกับผักโขมนะครับ ผักหลายเยอะแยะนะครับนี่ เข้าร้านมาก็จะมีเจลแอลกอฮอล์นะครับนี่ ล้างมือครับ ร้านแม่พัดข้าวปุ้นซาวนะครับนี่ ขึ้นป้ายใหญ่เลยครับ ถ้ามาแต่อำเภอพิบูลนะครับ จะอยู่ซ้ายมือนะครับ ของเทศบาลตำบลนาโพนะครับผม นี่ครับ อยู่ซ้ายมือนะครับ ข้างหน้าจะเป็นอำเภอบุณฑริกนะครับผม ถ้ามาทางอำเภอพิบูล ถ้ามาทางอำเภอพิบูลนะครับ จะอยู่ซ้ายมือนะครับ ของเทศบาลตำบลนาโพนะครับผม อยู่เทศบาลตำบลนาโพนะครับ พิกัดตั้งอยู่นี่เลยครับผม นี่ครับ โต๊ะม้าหินอ่อน รองรับลูกค้านะครับ ครับ นี่ก็จะเป็น กอกพริกชุดนะครับ เป็นพริกชุดนะครับ เป็นเครื่องปรุงนะครับ ให้ลูกค้า ไปปรุงที่บ้านได้นะครับ ปรุงกินอยู่บ้านนะครับ นี่เลยครับผม เป็นพริกชุดนะครับ น้ำยาก็จะมีน้ำกะทินะครับ น้ำกะทิ นี่น้ำปลาร้านะครับ น้ำปลาร้าต้มสุกปรุงอย่างดีครับ ปรุงให้เรียบร้อยครับ <laughs> นี่ครับ แม่พัดนะครับ แม่พัด แม่พัดข้าวปุ้นซาวครับ พิกัดตั้งอยู่ เทศบาลตำบลนาโพนะครับ อยู่พิกัดอยู่นี่เลยครับ ขอบทางนะครับ อยู่ริมทางเลยนะครับ ถ้ามาจากพิบูลอยู่ซ้ายมือนะครับ ของเทศบาลตำบลบ้านโคกไอตำบลนาโพนะครับ เส้นทาง พิบูลไปอำเภอบุณฑริกนะครับนี่ครับ เห็นเลยครับผม หน้าตาออกมาแบบนี้นะครับ ข้าวปุ้นซาว สุดท้ายนี้ต้องขอบคุณท่านผู้ชมหลายๆนะครับ ที่เสียสละเข้ามารับชมนะครับผม ทางช่องภูผาพาลุยสวน รีวิวร้านข้าวปุ้นในเบื้องนะครับ